เต็ม ได้รุ่นดาวรุ่ง
เออ
อ่า
เออเออเออ
อ่า
ตามเองก้อง
เอ๊ะ
เฮ้ยคะแนนมาแล้วเร็ว
อ่า คะแนนเริ่มมาแล้ว
คะแนนมาแล้วเอา
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวแบตหมดอย่าไปไกล
อ่า
ทำตำ
สายตาดี
ใช่ครับ
ฝีมือกำลังเริ่ม ตามท้ายมาติดติด
อันนี้เด็กเด็กสร้างลุงแอดป่ะ
อ่าจ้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 า
สร้างความเดือดร้อน
อ่า
อ๋อไม่ใช่
อ่า
บึ๊บ ป้า
นิดนึง
อีก
มาอ่า อ่า
หายไป
ฟังเสียงแกด้วย
เออ
สูงไปน้อง
เฮ้ยตัดหญ้าเลยเว้ยก็
สูงไปไกลไป อ่า
เนี่ย เป็นเทียบชั้นอลันแล้ว
อ่า
เอ
โอ้
อ เอกเอกเอก
เตี้ยไป ไปแค่นี้บอกเตี้ยไป สูงไป
ยัดมายัดยัด
อ่า
ยัดดิ
ต้องแรงกว่านี้อีก อ่า ได้
เฮ้ยเร็วดิเดี๋ยวเมมกูเต็ม
ไป
ทำตำ บึ๊บ
นี่
จวบ
จัดเองจัดเองอ่า
จวบ
อ่ากด
เอ
เข้าไป
อเออเออเออ
เข้าไว้ อ่า อ่า ขอเสียงเบสหน่อย
อ้าวจบแล้ว
อ้าว
โอ้โห
เอก เอกยังมองเห็นอยู่ ยังมองเห็นอยู่ ยังยังไม่พอ
เฮ้ยอะ
ต้องไปอีก
อลันบอกมึงทำอะไร
ยังไม่พอ ต้องอีกอ่าพอแล้วน้อง
อ๋อหมุนซ้ายหมุนขวาด้วย
น้ำจิ้มกำลังมา แต่น้ำตาไม่มีนะ ไม่มีแล้ว
อันละรถปิกอัพ
อ๋อ เฮ้ยอินเวิร์ตออโต้
เออ